น้อง
เอาละครับ นี่เป็นการ stream ครั้งแรกกับช่องเด็กหัวเกรียน Channel ไปเลยไปกันเลยครับ เล่นยังไงก็ไม่รู้ครับเล่นไม่เก่งเลยครับ เล่นแบบชิลๆเลยละกัน มีสัตว์เลี้ยงด้วย อันนี้มันไม่ใช่บัญชีของผมครับ บัญชีของเด็กหัวเกรียน Channel คือรูปผมเล่นเก่งมากเลย ผมยังเล่นไม่ได้ขนาดนี้เลย ผมเพิ่งจะเริ่มเล่นสนุกสนุกมันๆเริ่มเลยดีกว่าจุบุจุบุเอามีท่าทางด้วยตีลังกาดีกว่าปั๊บ โชว์ไปหนึ่งรอบ นานจัง โดดล้มกันดีกว่าครับ
แน่นแน่นเลย
มีโม่ถอดครับ
มันโหดว่า ว่าสี
เอาเหลือ36แล้วโอ้โหเราเล่นโดยเราไม่ต้องไปสังหารกันเลย มีคนสังหารกันเองก่อน ไม่มีอาวุธเลยต้องหาอาวุธ เอาเวแล้วมาถึงแต่โจรยิงตายแล้วโจร หลบดูเชิงก่อนโน้นมันอยู่ทางโน้น มันอยู่ทางโน้นให้มันไปก่อน หาเก็บอาวุธก่อน หาเก็บอาวุธก่อนครับ เฮ้ยใครตายวะ เข้ามาได้ด้วย เฮ้ยกูเองเรียบร้อยแป๊บเดียว โหดจังเลยเนี่ยเข้ามาหน้าจอกูอีก บัดซบจริงๆเลยโอ้ นี่กูกำลัง stream อยู่นะ ไอเวลโอ้โหมีระเบิดด้วยใครวะเนี่ย แม่เล่นเก่งจริง ผู้หญิงผู้ชายบังคับอยู่เนี่ย น้องออมมาชื่อน้องออมครับ ไปดีกว่าครับจบเกมว่า